สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน หลังจากเดิน เดินมาเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนก็นั่งพักนะคะ ยายมีเรื่องตื่นเต้นจะมาเล่าให้ฟัง ยายเกือบโดนกระชากสร้อยนะทุกคน มันพยายามสองครั้งนะคะทุกคน ตอนแรกอะยายเดินใช่ไหม ยายก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ นึกว่าเหมือน มันก็ดูประเทศเขาก็ดูแบบ เออ ผู้คนก็อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็คิดในทางที่ดีเนาะ อืม แล้วมันมีอยู่ช่วงนึงยายเดินผ่าน เอ่อ ผ่านโบสถ์ โบสถ์คริสต์ แล้วยายก็เข้าไปจุดเทียน แล้วยายก็ คือไปยืนตรงนั่นแหละ เราก็ไปยืนแบบว่าอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่า ปกติมันเข้าได้ทีละคนเนาะ แล้วคือคนมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะ มันเป็นแบบริมถนนนะทางผ่านอะไรเงี้ย แล้วไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็เดินเข้าไปเว้ย ยายก็งง เอ้า ตอนแรก ตอนแรกไม่ได้มองเนาะ คิดว่าสามีพอหันไปดู เอ้า ไม่ใช่ พอไม่ใช่เสร็จ ยายก็เห็นท่าทางมันแปลกๆ แล้วมันหันมามองตรง มันหันมามองตรงสร้อยคอยายเนาะ ยายก็ตก ยายก็แบบ คือเรามีเซนส์เนาะ เราก็ เราก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยใช่ไหมทุกคน รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ยายก็คือเดินออก เดินออกกันนี้ก็คือเดินแบบถอยหลังออกนะคะทุกคน เพราะว่าห้องมันเป็นห้องเล็กๆอะค่ะ มันก็เดินเข้าไปนะไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเป็นเด็กหนุ่มนะ มันก็ประมาณยี่สิบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ มันก็หันมามองหน้าแล้วมันก็ ยายก็ถอยหลังออกเลย แล้วรีบเดินไปหาสามี อีกอย่างนะคะ สามียายอะเวลาเดินนะ ถ้าเราไม่ขอร้องขอว่าเธอ ฉัน เธอมาช่วยไอ้ฉันพยุงหน่อย ฉันปวดขาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะให้เราเดินเอง เขาก็จะไม่ค่อยพยุงเรา ให้เราช่วยเหลือตัวเอง ก็คือเราจะได้ คือเคลื่อน คือแข็งแรงในการเคลื่อนไหวร่างกายอะไรอย่างเงี้ย เพราะยายขาแพลงใช่ไหม เขาก็จะบอกว่าเธอต้องช่วยเหลือตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าพยุงตลอดอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็จะปล่อย หลังจากนั้นยายก็เดินออก แล้วยายก็เล่าให้สามีฟัง เขาบอกว่าฉันไม่เห็น และหลังจากนั้นยายก็เดิน มันจะมีตลาด มันจะมีตลาดเหมือนตลาดนัดบ้านเราเนาะ ยายก็เดินแบบมันเป็นลูกเนินอะเนาะ ขึ้น ขึ้นลง ขึ้นลง แล้วยายก็เดินตลาดเสร็จ ยายก็เดินกลับ แล้วก็มาถ่ายคลิปตรงบนสะพาน มันเป็นแบบเนินเขาอะเนาะ แล้วมองเห็นวิวทะเลอะไรเงี้ย ยายก็ยืนถ่ายคลิป จะเอาไว้ลง คลิปสั้นอะไรอย่างเงี้ย short clip อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามันมายืนข้างๆยายอีกแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้ยืนข้างกระเป๋าที่เราสะพายนะ เราสะพายกระเป๋าพายข้างใช่ไหม ยายก็นึกแล้วยาย สามียายก็เดินนำหน้าอีกแล้ว คือพอยายถ่ายคลิปนะเขาก็จะเดินไปรอแบบไกลอะประมาณเป็นยี่สิบเมตรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่อยู่ใกล้เรา มันก็มายืนใกล้ยายอีกแล้ว แล้วก็มายืนใกล้ๆตอนแรกยายก็คิดในทางที่ดีนะ ว่ามันจะขอตังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่มันเป็นเด็กไม่ใช่ว่าเป็นพวกเด็ก ไม่ใช่คน homeless อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วหลังจากนั้นยายก็เรียกสามี เรียกสามียายก็เดินออกไป แล้วมันก็คือเดิน เดิน เดินลงไปอีกทางหนึ่ง เรามาต่างประเทศนะคะ ทุกคนเราต้องระวังอย่างเช่นเราใส่ทองอะไรเงี้ย เราต้องระวังจริงๆแล้ววันนี้ยายเกือบโดนแล้วว่า ซึ่งยายเห็นสายตามันอะมองมาที่คอยายอะ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่เส้นใหญ่ด้วยนะ เราใส่เส้นเล็กๆแต่เท่าหนวดกุ้งได้ โอ้ยยังจะมาเอาของเราอีก กาแฟขมมากเลยค่ะทุกคน อืม ยายเกือบมาโดนกระชากสร้อยที่ประเทศกรีกแล้วค่ะทุกคน คือคืออย่างนี้ด้วย เขาคงเล็งแล้วล่ะว่ายายป้าคนเนี้ย มันเดินไม่แข็งแรงนึกออกไหมเขาเขาคงเล็งแล้ว มันคงเล็งแล้วล่ะว่าถ้ามันกระชากเราไล่มันไม่ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเออ มันคงเล็งแล้วล่ะว่าเอ่อสภาพเราอะไล่มันไม่ได้ อืม แล้วมันก็จะมาหายายเนี่ย ตรงตอนที่สามียายไม่อยู่ทุกทีเลย คือมันมองเรา มันเล็งเราตลอดเลยอะคือระวะระระยะเวลาที่เราเดินเราละแวกนั้นนะมันจะตามเราตลอดเลย แล้วพอสามีเราห่างเราอะมันจะเข้ามาใกล้ทันทีเลย น่ากลัวมากนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนมาเที่ยวต่างประเทศนะ ต้องระวังอะค่ะ ไม่ว่าจะที่ไหนไม่ปลอดภัยทั้งนั้นเลยอะเรื่องเกี่ยวกับระวังทรัพย์สินนะ คือมันตามยายตลอดเลยนะไอ้คนเนี้ย อืม ตามจนยายจำหน้ามันได้อะคิดดูดิ ยายเดินในตลาดมันก็ตามห่างๆแต่คือถ้าเกิดว่าสามีไม่พยุงหรือว่าเดินห่างยายมันจะปามประชิดทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัว อืม มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นให้ทุกคนฟังค่ะ แต่ว่าไม่โดนกระชากนะคะ